วันนี้นะคะเราจะมาดูการทำศิลปะด้วยสีน้ำนะคะของเด็กๆนักเรียนนะคะน้องๆอนุบาลค่ะ ของโรงเรียนธาดาอนุสรณ์นะคะ ห้องครูอ้อยเองค่ะน้องอ้อยจับสีเลยค่ะลูกปั๊มเลย เป็นการนะคะปั๊มสีน้ำจากวัสดุธรรมชาติก็คือก้านกล้วยค่ะเอากดลงไปอีกครั้งค่ะลูก เก่งน้องดิวดูเพื่อนด้วยเอากดอีกครั้งค่ะ เก่งค่ะเอาเปลี่ยนสีบ้างค่ะต่อไปสีเขียวใช่ไหมคะน้องออย สีอะไรคะลูก เก่งค่ะเอาจับมาแล้วกดเลยค่ะลูก กดเลยกดเลยค่ะเก่งค่ะกดแรงๆค่ะจะยืนกดก็ได้นะคะกดเลยค่ะลูกจะได้ถนัดค่ะเอาน้องออยเปลี่ยนสีต่อเลยค่ะลูก เปลี่ยนสีต่อเลยสีเหลืองใช่ไหมคะ สีอะไรคะลูก สีเหลืองเอาของพี่ทามก็เสร็จแล้ว ของเปียก็เสร็จแล้วนะคะเอากดแรงๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเอาหันมาเอาวางสีเลยค่ะลูก หันมายิ้มหวานให้ครูอ้อยด้วยเยี่ยมไหมคะน้องออย